การปฏิบัติการของคลื่นลูกแรกได้เปลี่ยนขึ้น ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ยุคทองแห่งแสงสว่างอันศักดิ์สิทธิ์ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการ จึงทำให้ความมืดทั้งหมดถูกลบออกไป ความกังวลทางการเงินทั้งหลายหายไป ความเจ็บป่วยทั้งหมดทั้งปวงจะกลายเป็นเพียงแค่บทเรียนทางประวัติศาสตร์ของอดีตอันไกลโพ้น นี่คือจุดสิ้นสุดและการล่มสลายของกาลเวลาที่เป็นเส้นตรงทั้งหมด ที่อาจทำให้คุณอยากที่จะทิ้งนาฬิกาของคุณไป ณ เวลานี้คลื่นลูกแรกของคลื่นในความถี่มิติที่ 5 ทำให้ผู้ที่พร้อมจะปรับเปลี่ยนไปสู่จิตสำนึกในมิติที่ 5 ได้ถูกตรึงไว้ที่โลกอย่างสมบูรณ์ แล้วคลื่นลูกที่ 2 ที่ 3 ก็จะตามมาในไม่ช้า ส่วนในเรื่องของการเลื่อนระดับนั้น มันไม่ใช่เป็นเรื่องของการขยายในด้านของปรัชญา แต่มันจะเป็นโลกแห่งความจริงใหม่ ซึ่งระบบแมทริกซ์ในรูปแบบเก่าๆ ก็ยังคงมีไว้ให้สำหรับผู้ที่ยังคงยึดติดอยู่กับมันเท่านั้น แต่สำหรับผู้ที่ให้ค่าของมันเป็นเพียงแค่เงา ได้จัดการกับภายในของตัวเอง ทั้งยังได้ผ่านค่ำคืนอันมืดมิดของจิตวิญญาณมาแล้ว พวกเขาจะเป็นผู้ที่ได้ครอบครองความเป็นจริงของมิติที่ 5 นับจากนี้เป็นต้นไป มีบทความในงานวิจัยที่น่าสนใจที่มาจากการค้นคว้าอย่างเข้มข้นถึง 29 ปีของดร.ฮอปกินส์ได้แสดงไว้ว่า บุคคลใดที่มีสติสัมปชัญญะในระดับสูง มีความสั่นสะเทือนด้วยคลื่นความถี่ในการมองโลกในแง่ดีที่ปราศจากการตัดสิน บุคคลนั้นจะสามารถช่วยในการปรับสมดุลให้กับพลังงานเชิงลบของผู้คนที่มีความสั่นสะเทือนในระดับที่ต่ำกว่าได้ถึง 90,000 คน บุคคลใดที่ได้เข้าถึงความมีสติสัมปชัญญะสูง และสั่นสะเทือนด้วยคลื่นความถี่ของความรักอันบริสุทธิ์ แสดงความรู้ด้วยการขอบคุณ ด้วยการให้เกียรติ ด้วยการแสดงความเคารพต่อสรรพสิ่ง และทุกผู้ทุกนาม บุคคลนั้นจะเป็นผู้ที่ทำให้เกิดการปรับเปลี่ยนพลังงานเชิงลบ จากผู้ที่มีความสั่นสะเทือนในระดับต่ำกว่าได้ถึง 750,000 คน บุคคลใดที่มีสติสัมปชัญญะในระดับสูง มีความสั่นสะเทือนด้วยคลื่นความถี่ของการรู้แจ้ง ความเบิกบาน ความสงบ บุคคลนั้นจะสามารถชดเชยพลังงานเชิงลบของผู้คนที่มีความสั่นสะเทือนในระดับที่ต่ำกว่าได้ถึง 10 ล้านคน บุคคลใดที่มีการรับรู้ในระดับสูง มีการสั่นสะเทือนด้วยคลื่นความถี่ที่เปี่ยมไปด้วยพรหมวิหารสี่ มีจิตวิญญาณอันบริสุทธิ์ที่อยู่เหนือกายเนื้อนั้น บุคคลนั้นจะเป็นผู้ที่สามารถปรับความสมดุลให้กับพลังงานเชิงลบของผู้คนที่มีความสั่นสะเทือนในระดับที่ต่ำกว่าที่เป็นระดับล่างได้ถึง 70 ล้านคน ซึ่งที่กล่าวมาของดร.ฮอว์กินนั้นก็น่าจะพอทำให้เข้าใจได้บ้างว่า มวลวิกฤตที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ไม่มากก็น้อย มวลวิกฤตคือปริมาณที่น้อยที่สุดของวัสดุฟิวไซต์ที่จำเป็นสำหรับการรักษาปฏิกิริยาลูกโซ่นิวเคลียร์ที่ยั่งยืน การเข้าถึงได้อย่างสมบูรณ์แบบเป็นหนึ่งเดียวกับ 5D นั้นมิใช่จะเสร็จสิ้นภายในชั่วข้ามคืน ณ เวลานี้สิ่งเดียวที่คุณต้องทำและต้องทำด้วยตัวของคุณเองเท่านั้นคือการเพิ่มคลื่นความถี่ให้กับตัวคุณเอง ซึ่งคุณสามารถจัดการกับคลื่นความสั่นสะเทือนของคุณให้สูงขึ้นได้ โดยการดูแลรักษาสุขภาพให้แข็งแรง มีทรัพย์พอกินพอใช้ ทำตัวเองให้มีความเป็นอยู่ที่สุขเบิกบาน มีความสบายอกสบายใจได้มากยิ่งขึ้นเท่าไหร่ ก็ยิ่งส่งผลต่อผู้คนจำนวนมากขึ้นเท่านั้น เพราะทุกคนที่ได้รับอานิสงส์จากการเพิ่มความถี่ของคุณ จะได้รับการเลื่อนระดับในบัดดลโดยอัตโนมัติไปด้วย ซึ่งทำให้คุณได้มีโอกาสเห็นกับตาตัวเองว่า การขยับเขยื้อนของคุณคนเดียว เท่ากับพาทุกคนเคลื่อนไปได้ทั้งหมด นี่คือวิธีการเชื่อมต่อกับทั้งหมดทั้งมวล ที่สำคัญคือ คุณต้องอ่านตัวให้ออกบอกตัวเองให้ได้อย่างจริงจังว่า ทุกสิ่งที่คุณพูด คิด และทำนั้น มันเป็นการแสดงออกซึ่งความรัก ความเมตตา ความซื่อสัตย์ที่แท้จริงจากหัวใจหรือไม่ และอยู่ในระดับใด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของความรักและการรู้แจ้ง เพราะณเวลานี้มีผู้คนหลายล้านคนที่ไม่รู้สึกด้วยว่ากำลังวิ่งวนไปมาด้วยความสับสนและหวาดกลัวต่อความตายจนเข้ากระดูกดำ ซึ่งคุณจะอาสาช่วยให้พวกเขาลุกขึ้นหรือจะปล่อยให้พวกเขาต้องทนทุกข์ทรมานไปจนกว่าพวกเขาจะตื่นขึ้นเองนั้น คุณย่อมเลือกได้ แต่หากคุณรู้ตัวว่าคุณสามารถทำให้ผู้อื่นเข้าถึงคลื่นความถี่นี้ได้ แล้วคุณกล้าที่จะทำไหมล่ะ ส่วนวิธีการในการเลื่อนระดับนั้นก็โดยการรับรู้ถึงความรู้สึกของผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกดีมีสุขหรือความเจ็บปวดก็ตาม ดังนั้นการเรียนรู้ที่จะอดทนซึ่งกันและกัน มีความซื่อสัตย์ที่มาจากก้นบึ้งของความรัก ความจริงใจ จะช่วยนำพาให้ผู้คนได้ผ่านพ้นวิกฤตต่างๆไปได้ และนี่เป็นช่วงเวลาที่ต้องใช้ความอดทนและเพียรพยายามมากที่สุด หากเมื่อใดที่พวกคุณสามารถรับรู้และเห็นถึงภาพรวมใหญ่ได้แล้วล่ะก็ พวกคุณก็จะรู้ว่าพวกคุณทุกคนจำเป็นจะต้องทำงานร่วมกัน แบ่งปันประสบการณ์เท่าที่จำเป็นให้แก่กันและกัน ด้วยเครื่องไม้เครื่องมือและทักษะที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตนที่พวกคุณแต่ละคนมีอยู่ เพราะถึงแม้ว่าณขณะนี้ในมิติ 5D จะถูกตรึงไว้ในโลกแล้วก็ตาม แต่สำหรับผู้คนส่วนใหญ่แล้ว การจะเข้าถึงได้อย่างสมบูรณ์เป็นหนึ่งเดียวกันนั้น ก็มิใช่จะเสร็จสิ้นได้ภายในชั่วข้ามคืน จิตวิญญาณที่รู้แจ้งจะไม่เป็นผู้ที่หัวปักหัวปำอยู่แต่กับกองหนังสือหรือตามตำรา พวกเขาจะเป็นผู้ที่ใช้ชีวิตไปตามความรู้สึกของหัวใจ สามารถเรียนรู้จากบทเรียนชีวิตได้อย่างมากมาย เพราะพวกเขายินยอมให้สัญชาตญาณเป็นเครื่องนำทางในการก้าวไปข้างหน้า พวกเขาจะรู้แจ้งอยู่ภายในว่า สิ่งใดจะเป็นจุดที่สำคัญจริงๆ ที่จะทำให้คุณสามารถก้าวข้ามบางเส้นทางได้ โดยที่คุณไม่ต้องไปให้ความสนใจว่ามันคืออะไร พวกเขาจะใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย แต่การได้สนทนากับเขาจะทำให้คุณมีความรู้สึกอยากที่จะกรีดร้อง ร้องไห้ หรือหัวเราะอยู่ภายใน เพื่อที่จะได้เรียนรู้จากพวกเขา เพราะสิ่งที่พวกเขารู้นั้นล้วนมาจากความรู้สึกส่วนลึกของพวกเขา จิตวิญญาณเหล่านี้มีพรสวรรค์ในการเชื่อมโยงกับผู้คนได้อย่างมากมาย ที่ไม่ใช่ผู้คนในสังคมทั่วไป เป็นการเชื่อมโยงที่มีความลุ่มลึกเกินกว่าที่คุณได้เคยสัมผัสมาก่อน คุณอาจคิดว่าพวกเขาเหล่านี้เป็นผู้ที่แบกโลกไว้บนบ่าของพวกเขา แต่ความจริงนั้นพวกเขามีพลังอำนาจในการดูดซับความเจ็บปวด และจัดการแยกแยะเพื่อปรับเปลี่ยนให้มันเป็นไปในทางบวกได้อย่างง่ายดาย คุณไม่สามารถคาดการณ์ได้เลยว่า พวกเขาจะทำอะไรหรือจะบอกอะไรกับคุณ แต่หากคุณได้มองลึกเข้าไปในดวงตาของพวกเขา คุณจะเห็นหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน และเมื่อใดที่คุณอยู่ในสภาวะของความสงบเงียบ คุณจะเข้าใจในสิ่งที่ได้รับการเชื่อมโยงจากจิตวิญญาณที่รู้แจ้ง ณ ที่ที่คุณไม่รู้จัก ขอขอบคุณเพจข้อความจากต่างมิติโดยคุณชยุทธนวรัตน์มาณที่นี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ